ตอนนี้นะครับทีมสายบุญนะครับพวกเรานะครับในอำเภอศรีนรงค์นะครับ ก็ได้มามอบเป็นจุดที่หนึ่งนะครับอันนี้กำลังจะเดินทางไปจุดที่สองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี สายบุญสุรินทร์ทีวีนะครับขอบคุณทาง พี่ธนินทัศน์ภูแก้วนะครับบก.โจ้ ขอบคุณท่านคณิสวนเกตอินในอำเภอศรีนรงค์นะครับแล้วก็ขอบคุณสายบุญในตำบลตรวจด้วยนะครับที่ มาร่วมมอบถุงปันสุขแล้วก็บริจาคเงินตามกำลังศรัทธานะครับเรามอบให้ผู้ป่วยที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับแล้วก็ ติดเตียงนะครับ อันนี้เรามาจุดที่สองนะครับเราจะมามอบเป็นจุดที่สอง อยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสายบุญทุกท่านนะครับ อันนี้เรามาจุดที่สองนะครับเราจะมามอบเป็นจุดที่สอง อยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสายบุญทุกท่านนะครับ อันนี้เรามาจุดที่สองนะครับเราจะมามอบเป็นจุดที่สอง อยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสายบุญทุกท่านนะครับ
นี่บ้านนี้นี่เห็นไหมคนเขาเดินมาเป็นแถว
โอ้ตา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 
ถ้าตกความนี้
ดู
โอ้ในของแน่ของของแน่กัด
แอนนะแอนนะแอน
ไปปีแบบนั้นตัก
เคสนี้นะครับอยู่ที่บ้านตรวจหมู่ที่หนึ่งนะครับ คุณตาพิการเดินไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับพวกเราสายบุญนะครับ ได้นำถุงปันสุขมามอบให้นะครับดูจากสภาพบ้านของคุณตา ดูแล้ว ก็ ถือว่าลำบากมากนะครับ ใช้กระดานอัดในการ ตีฝ้านะครับถ้าฝนลงมาก็คงจะเปียกบอนนะครับ ใช้สังกะสีทำประมาณนี้นะครับ เคสนี้เป็นเคสที่สามนะครับ ซึ่งคุณตาก็พิการนะครับมาอาศัยอยู่กับลูกสาวสภาพบ้าน จะเป็นบ้านมุงสังกะสีนะครับก็สภาพเก่ามากนะครับ <coughs>
ปีที่แล้วจ้ะ
เป็นอ่าเป็นเป็นลักษณะอาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกพูดไม่ไม่ชัดจ้ะ
เออ
เริ่มพูด
แล้วปัจจุบัน พูดได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
พูดไม่ได้ครับนายแล้วแกแกก็เดินเดินก็
เป็นเคสแรกนี่เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
เลย
เคสแรก
เออก็เลย
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็
เราให้กะไปเดือน
เธอโมวิเออ
อาการ
อาการ
คือเดินไม่ได้เลย
คือล้มคืออะไรยังไงนะ
เดินไม่ได้เลย
ตอนนี้เดินไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะ ตอนตอนที่เขาเป็นน่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เขาแกพอไปได้ในในดานากันเกนามะ
แต่ต้องใช้ได้ ได้ไหม ตอนนี้ตอนนี้คือเดินได้ แต่ต้องใช้ตัวช่วย
ใช้ใช้
แล้วเราพูดได้ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
โอ้พูดได้ปกติ
ค่ะปกติ
เคยมาดูผมยังไม่เคยมาดู
ลูกสาว
อ๋อลูกสาวดูแล้ว
ก็ยังดี
แฟนก็ไปไร่แล้วก็มาดูแล
มาดูแลพิการนะยังยังเพราะว่ายังช่วยตัวเองได้อยู่
ยังห่างไกล
ยังห่างไกล
นี่คือสภาพบ้านของคุณตานะครับที่อาศัยอยู่ อยู่ที่บ้านตรวจนะครับ
ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย
ย้ายไหมยัง
ยังยัง
เจ้าของพื้นที่เขา ย้ายมา
นายรัฐนายรัฐตาเลิก
อันนี้เป็นเคสสุดท้ายนะครับเคสที่สี่ คุณตาจะ เป็นเบาหวานนะครับ แล้วก็พิการนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ วันนี้ท่านคเนศวรเกตอินนะครับท่านนายอำเภอศรีนรงค์นะครับ ท่านก็มาเยี่ยมเยียนและเป็นขวัญกำลังใจให้ประชาชนนะครับที่ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี SURINNEWS นะครับ สายบุญสุรินทร์ทีวีขอบคุณสายบุญอำเภอศรีนรงค์นะครับตำบลตรวจขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับขอบคุณท่านผู้นำขอบคุณท่านอสมนะครับสาธารณสุขอำเภอนะครับ
วันนี้ได้
จะลื่นไปอย่างนี้เลย
มันเอาขาวาง
โอ้ย เคสนี้ อันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านคเนศวรเกตอินนะครับท่านนายอำเภอศรีนรงค์นะครับ ที่ลงพื้นที่นะครับมามอบถุงปันสุข แล้วก็มาเยี่ยมเป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณท่าน พี่สมรักนะครับไหมทองนะครับสาธารณสุขอำเภอนะครับขอบคุณคุณหมอปราโมทนะครับคุณหมอประจำตำบลแล้วก็ ท่านอสมท่านผู้นำนะครับ ที่อยู่ทางบ้านหนองมะแซวนะครับแล้วก็บ้านตรวจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณสายบุญนะครับในตำบลตรวจเรานะครับอำเภอศรีนรงค์ขอบคุณ เอฟ ซี สุรินทร์นิวนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
หลายครั้งวันนี้มันวันนี้เรามาทั้งหมดสี่เคส
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเคสใหม่ทั้งหมดของอำเภอศรีณรงค์เราบางรายก็เป็นคนที่อยู่ภูมิลำเนาพื้นที่อื่นแต่ในสุรินทร์เหมือนกัน ก็มาอยู่กับลูกหลานในพื้นที่ศรีณรงค์ครับหลายหลายกรณีที่ต้องการการประสานงานต่อ อย่างเช่นรายคุณลุงเคสที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้าที่จะถึงคุณลุงคนนี้นะฮะก็แกก็ยังไม่ได้รับหนังสือรับรองความพิการ นะครับแล้วก็ยังไม่รับสิทธิสวัสดิการของรัฐซึ่งทางอำเภอศรีณรงค์เราเนี่ยประเมินเบื้องต้นแล้วก็มองว่าน่าจะเป็นผู้พิการ นะฮะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอจะต้องคงต้องประสานงานทางทางพื้นที่ข้างเคียงด้วยนะครับในการในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์แล้วก็หาทางช่วยเหลือลุงตามความเหมาะสมต่อไปนะครับแต่สำหรับรายคุณลุงเนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็นผู้พิการนะครับที่เกิดจากเบาหวาน
ครับ ครับ
กับอายุมากแล้วก็เป็นโรคไตไตเสื่อมด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดำเนินการในการ ที่ที่คุณลุงต้องใช้จริงๆเนี่ยก็คือตัวผ้าอ้อมที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ทางทาง เอฟ ซี สุรินทร์เนี่ยนะครับสุรินทร์นิวเนี่ยก็ได้เอาผ้าอ้อมมามอบให้ซึ่งตรงความต้องการของคุณลุงนะครับและขณะเดียวกันเนี่ย ทางทางสาธารณสุขอำเภอนะครับโดยหน่วยงานทางผอ.โรงพยาบาลตำบลเองก็จะประสานงานกับทางท้องถิ่น นะครับในการพิจารณาติดตามแล้วก็ประสานเข้าร่วมโครงการผู้ป่วย long term care ในระยะต่อไปด้วยครับเพื่อที่จะช่วยดูแลระยะยาวแล้วก็หาทางลดรายจ่ายให้กับครอบครัวนี้
ครับ ครับ
นะฮะ ครับ
ผมอยากให้เขาลุกนั่งอยากนี้มาก
บัตร บัตรประชาชนมีไหม เดี๋ยวผมจะได้ไปหา คนข้างนอกมาช่วย
มากได้ปกติแต่ต้องหาคนป้อน นี่พยายามจะกระตุ้นยังไงให้แกเพราะแกยังใช้ได้แขนอยู่ก็ยัง
ทางภาคประชาชนอื่นๆที่เขาไปประสานมาช่วยดูแลเนาะนะฮะก็ทางคุณหมอเองก็คงจะช่วยดูแลทางด้านสุขภาพส่วนราชการเองก็จะช่วยดูแลด้านอื่นๆแล้วก็ทราบว่าอาจจะอยากต้องจำเป็นต้องใช้เรื่องของของรถรถเข็นด้วยจะได้มีโอกาสเดินไปข้างนอกบ้าง นะครับเป็นเป็นการผ่อนคลายเนาะเพราะว่าที่อยู่อย่างนี้ตลอดเนี่ยผมว่า ผมว่าเครียดนะฮะก็หาเดี๋ยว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 ดูกันว่าจะหาจากภาคส่วนไหนมาช่วยเหลือ นะครับคิดว่าคงหาได้เพราะที่ผ่านมาก็หาได้มาทุกทุกราย นะครับไปช่วยยายอีกทางหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นเคสแรกนะครับที่ทาง สายบุญนะครับ เอฟ ซี สุรินทร์ทีวีนะครับ ร่วมด้วยท่านคณีสวนเกตอินนะครับท่านนายอำเภอสาธารณสุขอำเภอนะครับท่านอสมท่านผู้นำนะครับ สายบุญวันนี้นะครับเราได้มามอบจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองนะครับไปมอบให้ ผู้ป่วยติดเตียงอีกรายหนึ่งนะครับ ไงบ้างครับถามความรู้สึก ที่ได้มามอบถุงปันสุขให้ผู้ป่วยยากไร้นะครับเป็นยังไงบ้างครับถามความรู้สึกของ
มีความสุขมากที่ได้มามีส่วนร่วมในการมอบถุงปันสุขให้ผู้ที่ยากไร้
ครับ
เพราะว่า
อิ่มครับอิ่มบุญ
ก็คือ ลำบากเนาะก็คือเมื่อเราได้มอบก็คือเขาก็ ดีใจเราก็ดีใจด้วย
ครับ
รู้สึกว่ามีความสุขมาก
ได้เห็นญาติพี่น้องบางคนไม่เคยเห็นหน้ากันนานอะไร
เดี๋ยวเพิ่งจะรู้จักเป็นแบบนี้เลยนะวันนี้เองพี่น้อง
เป็นไงเลยจวน เป็นสมัครแอร์กันน้องบิ๊กแน่ทำบิ๊กแน่เลย
เรื่องกันมาก็ทักมาจุดตังลูสังกะตังลูพวกอาเกคอนตรงจุดตะสังกะไอ้ตัวนั่นจ้ะ นาทุกที่ต้องไปก็จะ